ละครเรื่องนี้ดราม่ามากครับ
ถึงยังไงพวกเธอก็ไม่ได้เห็นหัวฉันอยู่แล้ว คือภาพที่พ้นไปจากฉันได้ตลอดกาล
เจ็บตัวก็เยอะ ชาติชั่ว
ฉันพูดแทงใจดำแกเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย แต่อย่างน้อยก็ยังมีอะไรให้ยิ้มได้นะคะ ฉันอยากขอโทษอ่ะ
คนที่พูดขอโทษเป็นเนี่ยน่ารักนะรู้ไหม
นักแสดงเพียบ
เรียกได้ว่าเรื่องนี้ ครบรส
คุณยายเลิกหวังลมๆแรงๆสักทีเพราะไม่มีลูกชายคนไหนหรอกจะกลับมาหาแม่ที่เสือกใสไล่ส่งตัวเองออกจากตระกูล
ทางรอดทางเดียวก็คือต้องเปลี่ยนหัวใจใหม่ครับ
ผมกับแม่แต่อยากมาขอโทษย่าแทนพ่อ
จะให้ฉันลืมความเจ็บปวดตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ
ฉันรู้นะว่าแผนนายคืออะไร นายต้องการเข้ามาปอกลอกชาตโยธิน คนอย่างนายอ่ะไม่ได้หวังดีคุณยายทองตราจริงหรอก
ผมกราบขอโทษที่ต้องเป็นคนพรากลมหายใจสุดท้ายของพ่อ พ่อหลับให้สบายนะพ่อได้ขอโทษย่าแล้ว
บทพิสูจน์ศักดิ์ศรีกับหัวใจของลูกผู้ชาย Mario Maurer หนึ่งในสี่บวกหนึ่งชนิดทีซูเปอร์สตาร์เพลิงทระนงเร็วๆนี้ทางช่องสาม
ผมเพลิงครับ มีครอบครัวเป็นชาวประมง ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน พ่อ เป็นไงบ้างพ่อ ได้ปลาเยอะไหมพ่อ
เต็มเรือเลย
เขารู้กันทั้งนั้นแหละว่าพ่อกับแม่รักกันมากแค่ไหน
ว้าย
จนมาวันหนึ่ง ทำให้ผมได้รู้ว่าครอบครัวผมไม่ได้มีแค่สามคน
คุณแม่ คุณแม่เป็นไงบ้าง หรือว่า คุณแม่ล้มป่วยเพราะพี่
แต่สิ่งที่ผมได้รู้ มันทำให้ผมต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ที่สำคัญที่สุดในชีวิต ผมกับแม่ เลยอยากมาขอโทษย่าแทนพ่อ ย่ายกโทษให้พ่อกับแม่ผมเถอะนะครับ และก็ทำให้ผม ได้พบกับเธอ
จริงๆ แล้วน้ำฝนก็ไม่ได้อยากยุ่งกับผู้ชายคนนี้สักเท่าไหร่หรอกนะคะ เพราะเขาเป็นคนฉวยโอกาส อี คนบ้า ออกไปนะ ไอ้คนฉวยโอกาส ขี้ขโมย ทำอะไรอ่ะ ที่นายกลับค่ำๆมืดๆ ก็คงคิดจะขโมยของด้วยใช่ไหมล่ะ เห็นแก่เงิน ก็เรื่องที่นายขายหัวใจพ่อนายให้คุณยายทองตราไง
ผมเนี่ยนะ ขายหัวใจพ่อ
แต่ที่ต้องทนเจอหน้ากันทุกวันเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคู่หมั้นเรานะสิคะ
ผมเองอะอานัทคู่มันน้ำฝน ไอ้เพลิงอะเหรอ ผมไม่ชอบมันตั้งแต่วันแรกที่เห็นแล้ว
เราคงได้เจอกันอีกนะ
ไอ้เพลิง จากทุกอย่างที่เคยเป็นของผม มันก็มาแย่งไปหมด แม้กระทั่งความรัก ใครๆก็รักมัน คุณยายอนิรุธไอ้นนท์เจสิตา ทุกคนรักมันหมด
ต่อให้ผลาญสมบัติเงินทองของชาตโยธินจนหมดไม่มีเหลือ แกก็คงจะไม่สำนึกหรอก ฉันตบแกเพราะว่าฉันเกลียดแกฉันเกลียดแกฉันเกลียดแกได้ยินไหม ออกไป น้ำฝนบอกให้ออกไปไงล่ะ ออกไปสิ
ได้ ในเมื่อมันเข้ามาทำให้ชีวิตผมเปลี่ยน ผมก็จะเอาคืน คอยดู แต่ผมขอเตือนคุณยายด้วยความหวังดีนะครับ คุณยายเลิกหวังลมๆแล้งๆสักที ว่าลูกชายสุดที่รักของคุณยายจะกลับมา เพราะไม่มีลูกชายคนไหนล่ะครับ จะกลับมาหาแม่ที่เสือกใสไล่ส่งตัวเองออกจากตระกูล
ย่าไม่ได้อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวย่าเอง ถ้าวันนั้น
ถ้าแกเห็นเมียดีกว่าแม่ แกก็อย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ฉันจะทำเป็นลืมนะว่าชาตโยธินยังมีคนอย่างแก
ทราบว่าที่ผ่านมาพี่พัดรู้สึกผิด แล้วก็อยากจะมากราบขอโทษคุณหญิงแม่ด้วยตัวเองจริงๆ
เธอสองคนมาพูดเท่านี้เนี่ยนะ แล้วหวังจะให้ฉันลืมความเจ็บปวดตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาอย่างนั้นเหรอ
แต่ถ้าผมจะทำอะไร เพื่อชดเชยความผิดของพ่อกับแม่ได้ ผมก็ยินดีทำทุกอย่าง
แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก
เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร
ดีใจครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้ร่วมทำงานกับช่องสามทำไมถึงต้องเป็นเพลิงทรนงนะครับ เพราะว่าโอ้ชื่นชอบในตัวของบทเองด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเพลิงเนี่ยเป็น character ที่น่าสนใจครับ แล้วก็ผมว่ามันท้าทายความสามารถของตัวผมเองด้วยครับ
มาริโอเล่นได้อย่างที่คิดหรือเปล่า มาริโอเก่งกว่าที่คิดครับ มาริโอเก่งกว่าที่คิดแล้วก็น้องตั้งใจมาก และมีพัฒนาการเห็นได้ชัดมากจากคิวแรก สอง สาม สี่ จนคิวสุดท้าย น้องขยับขึ้นหมดเลย
เฮ้ยมาริโอเหรอแบบจริงเหรออะไรเงี้ยแต่พอแบบมาร่วมงานจริงๆตอนแรกก็เหมือนแบบเฮ้ยไม่รู้เขาแบบจริงๆเป็นยังไงแต่พอมาเจอกันจริงๆก็เขาเขาเป็นกันเองอะค่ะได้คุยกันบ้างได้อะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบเออค่อยๆทำงานง่ายขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
สองคนนี้เข้าขากันได้ดี เขาน่าจะเป็นคู่ขวัญอีกคู่หนึ่งนะในความรู้สึกพี่ แต้วก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขาก็พลิกบทบาทคือจากจริงๆแล้วว่าแต้วจะเล่นเป็นเป็นสาวเรียบร้อยวันนี้ก็ต้องเล่นเป็นเป็นสาวขี้วีน
ค่ะก็สำหรับบทน้ำฝนเนี่ยนะคะต้องบอกตรงว่ายากเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยได้รับบทที่แบบเปรี้ยวขนาดนี้ก็ต้องเป็นคนมีความมั่นใจต้องพูดเก่งต้องแบบต่อปากต่อคำได้ตั้งแต่ฉากแรกเลยดีกว่าตบกันกลางตลาดเลยตั้งแต่เล่นละครมาก็ไม่เคยแบบต้องไปแบบวีนใครหรือว่าตบใครอะไรกลางตลาดขนาดนี้
เขาบอกว่าแต้วเป็นผู้หญิงลุยมากให้ทำอะไรทำได้หมด อะไรก็ไม่กลัวต้องทั้งโดดน้ำจมน้ำทั้งโดนลากในทรายอะไรต่างๆนานาก็เลยคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเปลี่ยนบทบาทได้เยอะมากสำหรับแต้วพลิกเลยพลิกหน้าหงายเลยอะ
แต่มีคนหนึ่งครับที่โออยากพูดถึงครับ
คนนี้เขาสุดยอดนะ
เป็นบทที่ร้ายที่สุดนะครับผมเท่าที่เคยได้เล่นละครมาครับทำทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นคิดแผนชั่วๆเอ่อโหเยอะมากครับผมพอได้ลองเล่นแล้วก็สนุกครับ <laughs> เราเล่นร้ายเราจะตะโกนโวกเวกโวยวายอะไรเงี้ยมันก็แบบได้เต็มที่เราได้เอาอารมณ์ส่วนตัวมาระบายในในบทละครด้วยซึ่งมันสนุกมากครับ
ออฟร้ายจริงร้ายมากร้ายที่สุด
โหเรื่องนี้นะครับพี่ออฟเนี่ยร้ายสุดๆเลยครับเขาเดินมานี่สายตาส่องมานี่แบบผม ใจแป้วเลยครับ ผมนี่กลัวเลยฮะ
อย่าเรียกว่าร้ายเลยครับ เรียกว่าเลวดีกว่า <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าละครเรื่องนี้ on air เนี่ยนะครับออฟว่าออฟเดินตลาดไม่ได้แน่ๆ confirm